ต้องให้เกียรติผู้สูงวัยด้วย
ใช่ฮะเพราะว่าแขกท่านผู้ใหญ่เนี่ย ถือว่าท่านได้มาอุปถัมภ์ค้ำชูให้กับวัดท่าสะแบงของเรา
แล้วก็คนเฒ่าคนแก่
ใช่
ท่านประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในเบื้องต้นพ่อบ้านพ่อเมืองท่านชูศักดิ์ราชบุรีก็กำชับเป็นห่วงนะครับในการรับรองของ คนเฒ่าคนแก่ผู้สูงวัย
นี่ฮะ
คือเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อวัด
ใช่
เป็นจำนวนมากเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนามาอย่างยาวนาน
โอ้โหนี่แหละสำคัญ
จึงให้โอกาสนะครับจึงให้โอกาสผู้สูงวัยได้เข้าพักรับรองในที่เต็นท์
ครับ
ส่วนนะครับส่วนการพักรับรองตามอัธยาศัยเราคนหนุ่มคนแน่น
มีรอบวัดเลย
มีรอบวัดพื้นที่บริเวณวัดที่พระอาจารย์ท่านซื้อไว้ประมาณ100 กว่าไร่
จะไปพักตรงไหนก็แล้วแต่
ได้พื้นที่
ครับ
จุดบูชากระทงนะครับจุดบูชากระทงตอนนี้นะครับ ยังไม่พร้อมนะครับ ไปบูชากระทงสะเดาะเคราะห์เพื่อมาเข้าร่วมพิธี
ใช่ เราก็จะประชาสัมพันธ์บอก ถ้าเราพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์บอกให้กับทุกๆท่านได้ทราบ
ขอประกาศให้ทุกท่านได้ทราบโดยทั่วกัน ขณะนี้โรงทานจำนวนมาก คนทานไม่พอโรงทานครับเพราะฉะนั้นเรียนเชิญทุกท่านได้ไปรับประทานอาหารที่โรงทานด้านนอกวัด
ของเยอะ
ของเยอะครับ
ครับไม่มีคนที่จะไปทานนะ เพราะฉะนั้นสำหรับท่านที่ต้องการอยากจะพักผ่อนตามอัธยาศัย ไปหาทานอาหารให้อิ่ม
นะครับ
เบิ่งแน่พี่น้อง
ด้วยความเคารพครับ
โรงทานก็ได้คนก็หลายหลาย
สำหรับทุกๆท่านนะครับสำหรับทุกๆท่าน เขาบอกว่าที่ตอนนี้โรงทานของเราเนี่ยมีเยอะ แต่ผู้ที่ไปใช้บริการจากโรงทานยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ก็จำเป็นที่จะต้องประชาสัมพันธ์บอกให้กับทุกๆท่าน ได้ไปร่วมทานอาหารกันสักหน่อย
ครับวันนี้เรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดท่านสุภาพบุรีได้ไปถวายพระทหารเพลแด่คณะสงฆ์ เป็นตัวแทนพี่น้องพุทธศาสนิกชน นะครับได้ไปถวาย
เข้าคิวกันบักยาวเลยพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเข้าคิวกัน โอ้ฟ้อนเมื่อยแล้ววันนี้เข้าคิวต่อวันนี้ ฟ้อนเมื่อยแล้วก็เข้าคิว เข้าคิวเมื่อยจ้า ฟ้อนเมื่อยแล้วก็เข้าคิว โอ้พี่น้องคนน่ะเบิ่ง ป้าเพิ่นประกาศโรงทานบ่หลาย ไปแน่เด้อค่ะ สิไปเบิ่งสุดขาว เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งแน่ โอ้ยน้ำฟรีบ่นี่เฮ้อ ป๊าดคือหิวแห้งแท้
ครับผม
ขอแน่ค่ะจักสองขวดแน่
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
โอ้ขอละข้อแห้งไปเว้าหลาย ทางนี้เป็นชุดขาว เป็นไอ้ โอ้ย ฮ้อน คิวยาวมากค่ะพี่น้องเอฟซีค่ะ ถ้าใจบ่เย็นก็คือบ่ได้กินแล้วค่ะ ถ้าใจไม่เย็นก็คือจะไม่ได้กินอ่ะค่ะ
ให้ทุกท่านได้ออกไปข้างนอกกันทั้งหมดนะ แล้วเราก็จะให้แถวเราเรียงหนึ่งเข้ามาเริ่ม
ไปจองกะญาติกันบาดนี้ โอ้ย อันนี้เป็นพิธีการจองกระทงเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
สี่รายการที่จะแจก แต่ไม่ใช่แจกทั้งสี่รายการนะครับ เราจะเอามาคละ แล้วก็แจกให้กับผู้ที่มาร่วมงานนะครับ จะแจกหมดทั้งสี่เรื่องนี้ ของขวัญปีใหม่ ครับ ใช่ เป็นของขวัญปีใหม่ 5,000 ไม่ต่ำกว่านี้ เท่าไหร่ 2,200 มาช่วยกันทำงานหน่อยนะ คณะศิษย์วัดทุกท่านนะครับ หรือว่าท่านใดที่ว่างอยู่นะครับ ท่านใดที่ว่างอยู่เราช่วยกันจุดกระทงด้วย ไม่พอ 2,000 กว่า ใช่ แล้วก็เตรียมเจ้าหน้าที่ อปพร หน่วยกู้ชีพนะครับ ใครที่รู้สึกอาการวิงเวียนนะครับ ก็ขอยาดมได้จากเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ชีพ เรานำมาบริการนะครับ เข้ามาที่วัดท่าสะแบงแล้ เราจะต้องบริการดูแลทุกสุขสำหรับทุกท่านแบบเป็นกันเองนะครับ ครับสำหรับทุกท่านนะครับบางท่านบางคนต้องการบอกว่าอยากจะจับจองวัตถุมงคลตอนนี้ยังพอมีนะครับยังพอมีเหลืออยู่ไม่ว่าจะเป็นทางด้านรุ่นพรหมจินดามณีมหาราชสมปรารถนา บางรายการของเราก็ยังพอมีให้กับทุกท่านได้จับจองอยู่หรือว่าจะเป็นเหล็กเรื่องสมณศักดิ์รุ่นแรกของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ต้องประภัสโร นะฮะซึ่งเราก็ทำมาเพื่อให้บรรดาศิษยานุศิษย์จะได้มีเอาไปคุ้มครองป้องกันตัวเราก็ยังมีบริการอยู่หรือว่าจะเป็นทางด้าน วัตถุมงคลเกี่ยวกับครุฑนะฮะ ครุฑ เขาบอกว่าครุฑทิพมนมหาราช นะซึ่งวันนี้เราก็มี จองให้กับทุกท่านได้จับจองเป็นยกของกันอยู่ ส่วน พรหมจินดามณีนะมหาราชสมปรารถนาเนี่ย ท่านใดที่จองไปแล้วในวันนี้หลังจากเสร็จภารกิจหลังพิธี ของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถนำเอาไปบินนะครับไปเบิกตรงหน้าที่จ่าย นะครับตรงหน้าที่จ่ายที่ทีมงานของเราได้ตั้งเต็นท์ไว้รอสำหรับทุกท่านอยู่นะครับสามารถรับได้ภายในวันนี้เลยถ้าท่านสะดวก
เจ้าหน้าที่บางส่วนนะครับขอเชิญเต็นท์ประพิธีนะครับเพื่อ
จัดเตรียม
จัดเตรียมนะครับ
จัดเตรียมสถานที่ให้พร้อมนะครับ เจ้าหน้าที่ของเราเตรียมด้วย เพราะในเวลาเที่ยงนะเราก็จะเคลียร์พื้นที่ด้านใน ให้ใสสะอาด ไม่มีจะให้มาบอกได้ว่าใช้เป็นสองมาตรฐาน นะครับซึ่งทางด้านคุณโจ้มหาเองได้ประชาสัมพันธ์บอกไปแล้ว พี่น้องจะมาว่าก็ไม่ได้เลยว่า เป็นสองมาตรฐาน
ตอนนี้
เพราะในเวลาเที่ยงเราเคลียร์ออก
จับล่วงหน้า
เรามีกิจกรรมมหาพุทธาภิเษก เราก็เลยจัด
นี่จะเป็นพิธีการเข้าแถวรอคิว
เป็นผู้ เดินทางไปมาก็สะดวก
จองกระทงเนาะเจ้าเนาะจองกระทง
ทุกเทศกาล
จองกระทง
จัด
สวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเนาะค่ะเนาะ บูชาโชคเนาะค่ะเนาะจะเป็นพิธีแบบนี้จะ
สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตา
เกิดขึ้นปีละครั้งค่ะพี่น้องปีละเทือ
เสริมราศี เป็นพิธีดีนะ
ออกไปเลยครับออกไปเลยครับ ขอโทษเด้อแม่เด้อ เบิ่งพี่น้องจักสิคู่กันบ่คู่กันคนหลายคักหลาย จักสิคู่กันบ่คู่กันพี่น้องคุณน่ะเบิ่งคนแน่หลายค่ะ
เมื่อวานนี่มาเฮ็ดกัน ยาย
เป็นกระทงกระทงนี่เป็นกระทงสวดเนาะแม่เนาะ
บูชาแล้วขอเทียน ขอเทียนกับธูป
ตามกำลังศรัทธาด้วยนะจ๊ะพี่น้องค่ะ
ยายขอธูปแน่ ขอธูปแน่
โอ้ยแหย่กันพี่น้องเอ้ย
ยังวะ
เป็นยังไงล่ะ แหย่กันละเนระนาด ผู้น่ะเดี๋ยวเบิ่งนะ ผู้ใดก็ย่านแต่บ่ได้ บอกคนแน่ได้กันทุกคนนั่นแหละมันสิเหยียบกัน ได้กันทุกคนนั่นล่ะ คนน่ะสิเหยียบกันแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ใดก็ย่านแต่บ่ได้
ทางออก คนทางออกครับคนทางออก
ทำได้ผู้นึงเฮ็ดผู้นึงได้นำกันนะครับ แจกแล้วเหรอพี่น้องแม่เนาะ มันก็เป็นน้ำคู่กันเลยสิเหยียบกัน เจ๊ตู่บ่กล้าหมุนเลยพี่น้องคนหลายหลาย
ยังไม่อนุญาตนะครับ อย่าเพิ่งปล่อยเข้ามานะ
ผู้ใดก็สิย่านตั้งแต่บ่ได้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็เลย
เดี๋ยวเวลา 12 นาฬิกาเราต้องเคลียร์พื้นที่นะครับ เชิญให้ทุกท่านได้ออกไปลานตรงนาฬิกาก่อน
เกิดขึ้นปีละครั้งค่ะพี่น้องปีละเทือ ปีละเทือทุกวันที่28ทุกวันที่28ค่ะ
ห้ามให้เข้ามานะครับ
ใช่ นะฮะเพราะฉะนั้นขออนุญาตนะครับขออนุญาตทุกๆคนเลย นะครับขออนุญาตแล้วก็ขอความร่วมมือกันสักนิดหนึ่งทางด้านหน้ากุฏิพระอาจารย์เนี่ยยังไงขออนุญาตช่วยเคลียร์พื้นที่ออกไปที่บริเวณจัดแถวเพื่อรอรับกระทงกันก่อนนะครับหลังจากที่ท่านไปเข้าแถวรอรับกระทงกันเสร็จนะท่านถึงจะมีโอกาสเข้ามาภายในได้ นะครับแล้วก็ภายในของเรานะครับบอกไว้ก่อน ท่านใดไม่มีกระทง ไม่มีสิทธิ์ที่จะรับวัตถุมงคล โดยเด็ดขาด นะซึ่งทางด้านคุณโจ้มหาเฮงได้ประชาสัมพันธ์บอกไปตั้งแต่เช้าแล้ว สำหรับท่านที่จะมีสิทธิ์รับพระแจกก็คือผู้ที่จะได้ไปบูชากระทงสะเดาะเคราะห์ เข้ามาภายในบริเวณประรำพิธีแค่นั้นเองนะฮะท่านใดไม่มีกระทงนะครับไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับวัตถุมงคลดังกล่าวอย่างแน่นอน นะฮะเพราะฉะนั้นในเวลาเที่ยงเราจะเชิญออก
พี่ยุทธ อาจารย์บอก ถึงกระทงไม่พอก็ไม่ต้องห่วงวัตถุมงคลแจก
ครับ แจก
พอ
พอแน่นอน
นี่คือความเมตตาของพระอาจารย์
ครับ
ถึงกระทงไม่พอแต่วัตถุมงคลแจกเพียงพอ
พอแน่นอน นะครับแต่สำหรับท่านที่พิเศษเราจะแจกผู้ที่มีกระทงก่อน
ใช่ถูกต้องครับ
นะ ผู้ที่มีกระทงก่อนเราก็จะแจก ครับ
ตอนนี้ยังไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่นะครับ
นะ
ท่านเข้ามาก็ต้องแยกนะครับ 12 นาฬิกาก็ต้องเอาเจ้าหน้าที่ครับเชิญ
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่
ทั้งหมดเลย
ไม่โกรธกันนะครับ
ครับ
เลยขออนุญาตแจ้งไม่โกรธกันนะครับ
ประชาสัมพันธ์บอกล่วงหน้าไปแล้ว
ใช่ถูกต้องครับประชาสัมพันธ์บอกล่วงหน้าไปแล้ว
นะครับ ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้เป็น เข้าใจครับทุกคนทำมานั่งที่ เข้ามานั่งในร่มครับถึงเวลาครับตามที่เจ้าหน้าที่เราได้ประชุมวางแผนงานกันไว้
ได้ประกาศบอกไว้
ใช่ครับ
นะครับ
ก็ต้องขออนุญาตทุกท่านให้ความร่วมมือครับก็ต้องขออนุญาตทุกท่านให้ความร่วมมือ ในระหว่างนี้ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เราช่วยๆกันก่อนนะครับเพราะถ้าคนมากแล้วเราจะเคลียร์ยากครับ
ใช่
เพราะถ้าคนมากแล้วเราจะเคลียร์ยาก
ครับ เดี๋ยวก็จะมีปัญหามีปากมีเสียงกันขึ้น
ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ได้ประชาสัมพันธ์บอกล่วงหน้าไว้แล้วนะครับว่าในเวลาเที่ยง
ฝั่งนี้ไม่ได้เลยนะครับแม่ครับฝั่งนี้ไม่ได้เลยนะครับ
เราจะเป็น ครับ ฝั่งนี้ไม่ได้เลยครับ
ท่านทั้งหลายผู้ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกับทางวัดท่าสะแบง และตอนนี้นี่ทุกท่านต้องหาที่ยืนที่รองรับที่รับรองของตนเอง เพราะว่าคนที่จะมาร่วมบุญ ทางคณะกรรมการพิจารณาแล้วว่าพื้นที่ที่เป็นที่รับรองเก้าอี้สีขาว ก็จะประการแรกก็พิจารณาผู้ที่สูงวัย เบื้องต้นก็ไล่มาตั้งแต่อายุ 90 ขึ้นไปเมื่อหมดอายุ 90 ขึ้นไปแล้วก็อายุ 80 ขึ้นไป อายุ 70 ขึ้นไปอายุ 60 ขึ้นไปไล่ตามอายุเพราะฉะนั้นแล้วนี่วันนี้เนี่ยเกิดก่อนได้เปรียบ เกิดก่อนได้เปรียบเด้อพอออกไม่ออก ผู้ลางคนมาหัวขาวก็จะได้นั่งเขาเอาแป้งโปะหัวกรรมการเขาก็ออกด้วยแม่ มันเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายใจร่มๆใจเย็นๆเรามาวัดมาเอาบุญมาเอากุศล ถ้าใจดีคิดดี ทำดีเป็นบุญเป็นกุศลให้เราได้
ในระหว่างนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ไปถึงคณะนางรำทุกคณะนะครับ ขอให้ทุกท่านอยู่ในชุดนางรำนะครับสำหรับท่านที่เปลี่ยนแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ช่วยดูกันนะครับ เพื่อที่จะเราจะได้คัดกรองและก็ทำงานได้สะดวกนะครับ ในระหว่างที่ครับเชิญทุกท่านเข้าประลัมพิธีนะครับ หัวหน้าคณะนางรำแต่ละคณะนะครับ เตรียมความพร้อมของทุกคณะไว้ครับ เมื่อได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์จากผมนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินเข้ามาทีละชุดทีละชุดนะครับ จับกลุ่มกันไว้นะครับ ในคณะนางรำที่มาร่วมพิธีรำถวายงานกันวันนี้ครับ ในส่วนลำดับต่อไปนะครับ ทีนี้เราก็จะได้เชิญผู้เฒ่าผู้แก่ครับเข้าสู่ประลัมพิธีครับเป็นลำดับแรกนะครับ ผู้ที่มีอายุ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ครับ เข้าก่อน
สวัสดีค่ะ
ครับ แล้วก็ลำดับต่อไปก็ค่อยเป็นประชาชนทั่วไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ทุกอย่างนะครับ ปฏิบัติตามที่เจ้าหน้าที่เราได้วางแผนการทำงานไว้นะครับ ในส่วนตอนนี้นะครับ ขออนุญาตเจ้าหน้าที่เรานะครับ ครับไม่ว่าจะเป็นทางกองกำกับการสืบนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่สหครับ ไม่ว่าจะเป็นพลร6หรือมทบ27นะครับ ที่มาปฏิบัติหน้าที่กันในงานวันนี้ ขออนุญาตทุกท่านนะครับ ส่งตัวแทนครับ ส่งตัวแทนแต่ละหน่วยครับ มาประลัมพิธีหน่อยครับ
ในมณฑลพิธีนะครับทั้งสองฝั่งร่วมมณฑลพิธีนะครับ ก็จะขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ในเวลา 12 นาฬิกาที่นั่งอยู่ทั้งหมดนะครับ